ตัวใบมะขามนี้นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีฤทธิ์มีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของกัดสีบอนสีให้เขามีสีสันที่สวยงามนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่มินตราการ์เด้นคลิปนี้นะคะมินก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ดินที่เหมาะกับการปลูกบอนสีของเรานะคะ เพื่อที่จะให้บอนสีของเราเนี่ยมีใบสวยงามเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งดินทั้งสองชนิดนี้นะคะ ก็เป็นดินที่มิ้นได้หมักเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสนใจสูตรดินที่จะปลูกบอนสีก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ดินทั้งสองกระสอบนี้นะคะเพื่อนๆหรือว่าสองถุงนี้เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่มิ้นได้หมักเขาไว้ก็จะเป็นดินใบมะขามนะคะ ซึ่งในตัวใบมะขามนี้นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีฤทธิ์มีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของกัดสีบอนสีให้เขามีสีสันที่สวยงามนะคะ แต่เราก็ควรที่จะมีข้อควรระวังในการใส่นะคะเพื่อนๆอ่าอย่างเช่นต้นบอนสีต้นนี้นะคะต้นนี้เขาก็มีชื่อว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้น้องเขามีความอ่อนแออยู่นะคะ เพราะว่าเขาโดนเพลี้ยมากัดกินตรงโคนใบของเขานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะนำดินใบมะขามเนี่ยมาปลูกกับน้องบอนสีที่เขามีความอ่อนแอนะคะเพื่อนๆ ยิ่งถ้าเรานำเขาเนี่ยมาปลูกหรือว่านำมาอ่า ใช้ผสมดินแล้วเนี่ยยิ่งจะทำให้บอนสีของเรานั้นอ่าไม่สวยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีฤทธิ์เป็นกรดนี่แหละ เขาจะไปทำลายโคนต้นหรือว่าไปทำลายรากของบอนสีของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วนะคะ เมื่อเราเนี่ยหมักดินใบมะขามเราก็ควรที่จะใช้ให้ใช้เขาให้เหมาะสมนะคะ เราควรที่จะปลูกกับต้นบอนสีที่เขามีความแข็งแรงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ หรือว่าปลูกกับบอนสีที่เขามีความเติบโตแข็งแรงเนาะะอย่างเช่นต้นนี้นะคะ มิ้นก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูบอนสีต้นนี้ก็แล้วกันนะคะ ต้นนี้ก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ลักษณะน้องเขาเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ ต้นใหญ่ก้านใหญ่แข็งแรงมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขานะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีใบที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็สามารถนำดินใบมะขามเนี่ยมาใช้ได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถัดมานะคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของดินใบก้ามปูกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งกระสอบนี้มิ้นก็ได้หมักเขาไว้เหมือนกันนะคะดินใบก้ามปูหมักเนาะ ในดินใบก้ามปูหมักนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้กับใช้ปลูกบอนสีทุกชนิดเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีที่เขามีความอ่อนแอ หรือว่าบอนสีที่เขามี การเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ตัวนี้จะช่วยได้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่าเพราะว่าในใบก้ามปูเนี่ยเขาจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีธาตุไนโตรเจน มีสารอาหารสูงนะคะ ที่มีความจำเป็นต่อบอนสีของเราเป็นอย่างมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำดินใบก้ามปูหมักเนี่ยมาปลูกกับต้นบอนสีของเรานะคะ ก็จะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยมีใบที่ใหญ่ มีใบที่แข็งแรง ลำต้นแข็งแรง ซึ่งดินตัวนี้นะคะเพื่อนๆ มิ้นก็ใช้ปลูกบอนสีที่บ้านเป็นประจำนะคะ หรือว่าจะปลูกกับไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถใช้ปลูกได้นะคะ อ่าสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ดินที่เราเนี่ยนำมาปลูกต้นบอนสี เพื่อที่จะให้เขามีความสวยงาม ก็จะเป็นในเรื่องของดินใบก้ามปูแล้วก็ดินใบมะขามนะคะ แต่ว่าในตัวของดินใบมะขามเนี่ยเราก็ควรที่จะระวังนะคะ เราไม่ควรที่จะนำต้นบอนสีที่เขามีความอ่อนแอเนี่ยมาปลูกนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเลือกใช้ดินที่จะมาปลูกต้นบอนสีของเรานะคะ เพื่อที่จะให้บอนสีเนี่ยเขามีความสวยงามเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ